สวัสดีครับผม กับข้าวมื้อนี้ครับผม มาเฮ็ดกินครับ ก๋วยเตี๋ยว นี่ครับ น้ำซุปหางวัวครับกำลังต้มให้เดือดเลยครับผม กะ เส้น บะหมี่สำเร็จรูปครับนี่ เดี๋ยวอยู่แนวกินย้ำคำมื้อนี้ครับผม นี่ก็จีประกอบไปด้วยครับผม เส้นบะหมี่สำเร็จรูป ลวกน้ำอ่อนพอดีครับกะลูกชิ้นเนื้อครับผม นี่ก็ผักใส่น้ำครับนี่ ก็จะมี ของไอ้ผักนี่ครับ ถั่วงอก ถั่วงอกถั่วงอกก็ใบโหระพาครับ นี่ก็ผักบุ้งครับผมลวกเสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ได้ใส่ส่วนผสมลงไปครับ นี่ผักบุ้งลวกเสร็จเรียบร้อยครับผม อืม นี่ก็ลูกชิ้นเนื้อครับ อือหือ นี่หลายๆลูกจักหน่อยครับนี่ เดี๋ยวเข้ากันครับก็นำซุป ก๋วยเตี๋ยวหางวัวนี่ครับ อือหือ จะได้ตักนี่ครับตอนหางวัวครับนี่น้ำซุปหางวัวครับ นี่ตอนวัวใส่น้ำครับนี่ ของแสบของนัวตามแบบบ้านๆผมนะครับผม โอ้โห กลิ่นหอมนะชวนน่ากินเลยครับ นี่ยังบอกพอครับ ขอหนัง นี่ ซุปหางวัวครับตอนหนังวัวใส่เยอะๆครับของแสบของมักครับผม โอ้โห อ่ะขาดน้ำครับ นี่ ใส่น้ำหลายๆครับผม ก๋วยเตี๋ยวนะครับต้องมีน้ำครับผม <laughs> มักสดน้ำครับ นี่ ของแสบของนัวครับผม โอ้สีสันน่ากินครับ มาตอนนี้พร้อมกินพร้อมปรุงครับผมเดี๋ยวชิมรสชาติดูนะครับ นี่ว่ารสชาติเป็นไงครับ อืม ต้องปรุงเพิ่มครับผม เพราะว่าขึ้นชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวนะครับผม ต้องเพิ่มปรุงรสด้วยน้ำตาลครับ พริกผงครับ อืมแค่นี้พอดี น้ำปลาน้อยนึงครับ อืม ก็น้ำส้มครับผม นี่ถุงน้ำส้มครับโอ้ พอดีครับ <laughs> นี่เติมด้วยถั่วงอกครับผม อ่า มักผักครับ นี่มีประโยชน์ครับ กะนี่ครับใบโหระพาของคู่กันครับ อ่า แซ่บๆนัวๆครับผม การกินอยู่แบบเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยไม่ต้องอะไรมากมายครับผมตามความชอบนะครับผม นะคนเข้ากันนะครับ นะชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งครับพอดีหรือยังครับ อืม เยี่ยมครับผม จำจำนัวนัวครับมา กินข้าวค่ำมื้อนี้ครับผมมื้อนี้ครับค่ำครับฝนก็ตกน้ำครับ อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ ตอนหางวัวครับนี่ อืมก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหางวัวครับ อืมหิวแล้วครับผมคำใหญ่ๆครับนี่ อ่าพอดีปากพอดีคำครับ อืม จับนัวดีครับ มา ตามด้วยผักใบโหระพาครับ อือหือ สุดยอดครับผม เฮ็ดอยู่หม่องไหนต้องกินหม่องนั่นครับนะ เปลี่ยนเป็นส้อมครับนี่ เอาเส้นก่อนครับ ปัดโช อือหือ อืม สดน้ำตามครับ อือหือ เยี่ยมครับผม ก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่ครับ น้ำซุปหางวัวครับนี่ อือหือแต่รสชาติครับเพราะว่าไอ้ ซุปหางวัวนี่ไปซื้อเข้ามาครับแต่นี่มาดัดแปลงเฮ็ดกินตามมักตามชอบครับผม นะคำหนึ่งครับ อือหือ ใบโหระพาครับผม แจ่มครับ ลูกชิ้นเนื้อครับนี่ ขาดว่าไดครับขึ้นว่าก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องมีลูกชิ้นครับนี่ เข้ากันครับ มาถั่วงอกสดเลยครับ ขออนุญาตใช้มือจับเอาครับนี่กินแบบบ้านๆครับแต่มือล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับผม อือหือ เยี่ยมครับ ใบหัวพายครับ อืม มา ลุยเลยเส้นครับ นี่ลูกชิ้นพร้อมครับลูกชิ้นเนื้อครับ ตามด้วยน้ำสดครับผม นี่ แซ่บนัวถูกปากถูกลิ้นครับ นี่ก็ตอนหางวัวครับนี่หางวัวสุกครับนี่ กินแล้ว หมดจานหมดถ้วยครับ แซ่บนัวครับผม นี่ตอนใหญ่ดีครับนี่ หางวัวเขาตุ๋นมาแล้วครับนี่ก่อนเขาจะเฮ็ดเป็นซุปหางวัวนี่ครับนี่ เวลาซุปนี่โอ้รสชาติสุดยอดครับ รสชาติซุปหางวัวนี่มาทำเป็น ปรุงกินกับก๋วยเตี๋ยวครับผม ก๋วยเตี๋ยวสูตรแปลกใหม่ครับตามแบบมักๆชอบๆครับผม ตามวิถี อยากอยู่อยากกินนะครับผม เข้ากันดีมากครับ นี่ถั่วงอกครับ อือหือ ใช้ช้อนอยู่วะครับอันนี้ มา ลูกชิ้นน้ำครับ อืม ตามด้วยน้ำสดครับ กู้แซ่บดีครับผม อืม อืม มา ปิดท้ายคลิปนี้ด้วย นี่ หนังวัวครับนี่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 แจ่มเลยครับผม ตอนใหญ่ดีมากครับโอ้ เปื่อยดีครับนี่ก็มีหนังติดน้ำครับนี่ ของหนังวัวครับที่ได้กินทั้งกระดูกของ หางวัวครับผม นี่เข้ากันมากครับ อืม แซ่บนัวขนาดครับผม ลูกชิ้นเนื้อตามอีกคำหนึ่งครับ โอ้ อือหือ สดด้วยน้ำครับ สุดยอดครับผม เฮ็ดกินแบบบ้านๆตามมักตามชอบครับผม ก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่สำเร็จรูป ใส่กะน้ำซุปหางวัวครับ ก็มีหางวัวเอามาใส่ส่วนผสมนะครับนี่ แซ่บครับผม หาที่ไหนเปรียบเทียบบ่มีครับนี่ก็มีผัก เคียงพร้อมครับนี่ ถั่วงอก ใบโหระพา เยี่ยมครับผม สวัสดีครับ ขอฝาก กด ซับสไครบ์ กดติดตามด้วยครับผม นี่คือวิถี การเป็นอยู่แบบพื้นบ้านชนบทครับผม ขอบคุณครับในการรับชม มีความสุขทุกท่านครับผม สวัสดีครับ